เราไปอยู่กับคนที่เขาไม่รักเรา เราจะเป็นไง เราเป็นฝ่ายไล่ล่าค่ะ เราจะเป็นฝ่ายไล่ล่า เราจะเป็นฝ่ายที่คอยทำยังไงก็ได้ให้เขารักเรา คอยทุกอย่างคือการที่เราไปไล่ล่ากับสิ่งที่ คนที่เขาไม่มีใจหรือไม่ได้รักเรามากพอเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทรมานมากนะคะ มันเป็นอะไรที่ไม่ใช่คนที่รักตัวเองทำกันนะคะ เราไปอยู่กับคนที่เขาไม่รักเรา เราจะเป็นไง เราเป็นฝ่ายไล่ล่าค่ะ เราจะเป็นฝ่ายไล่ล่า เราจะเป็นฝ่ายที่ คอยทำยังไงก็ได้ให้เขารักเรา คอยทุกอย่างคือการที่เราไปไล่ล่ากับสิ่งที่ คนที่เขาไม่มีใจหรือไม่ได้รักเรามากพอเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทรมานมากนะคะ มันเป็นอะไรที่ไม่ใช่คนที่รักตัวเองทำกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่บอกเลยว่าหนูไม่ต้องเลือกใครเลยสักคน อ้าวทำไมล่ะคะ หนูต้องเลือกค่ะ <laughs> หนูต้องเลือกคือเลือกฟัง หัวใจตัวเองค่ะ คือเลือกตัวเองอะเลือกที่จะมาอยู่กับตัวเองแล้วก็นะคะ ให้เราไม่เลือกใครเลยบอกเขาไปตรงๆว่าเนี่ย เรารู้สึกอย่างนี้ เราบอกความรู้สึกเขาจะยอมรับได้เอง พูดตรงๆค่ะ ไม่ต้องไปโกหก แล้วให้เราเชื่อเถอะค่ะว่า วันหนึ่งเนี่ย เราจะเจอคนที่ที่พร้อมทั้งสองฝ่ายอย่างเขาก็รักเราเราก็รักเขานะ ให้หัวใจเขาได้โดยที่เราไม่ต้องมี อะไรแบบตะขิดตะขวงใจ แล้ว เขาก็ให้ใจเราทั้งใจ พร้อมจะดูแลเรา พร้อมจะเดินทางไปด้วยกันกับเรา คุณต้องเชื่อว่าคุณจะเจอคนแบบนั้นค่ะ คุณจะเจอค่ะ คุณไม่ใช่ว่าไปลังเลโอยังไงก็ต้องเลือกสักคนนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจเลือกใครสักคนโดยที่ นะ ความรักมันต้องมาทั้งสองฝ่าย ต้องมาเจอกัน ไม่ใช่ว่าคน คนเรามีรักฝ่ายเดียว แล้วก็หรือว่าผู้ชายมารักเราฝ่ายเดียว มันไม่ work อย่างนั้นค่ะ ความรักที่ แท้จริงนะคะ มันต้องมีกันทั้งสองฝ่าย เหมือนกันค่ะ มันต้องมีทั้งสองฝ่าย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ ได้เหมือนกันแต่ ชีวิตคุณจะไม่มีความสุขนะคะ ไม่ต้องเลือกใครเลย บอกน้องเข้าไปแบบนี้ค่ะ ถ้าใครเจอแบบนี้เหมือนกัน ถ้าถ้ามันเป็นอยู่ในลักษณะเนี้ย ไม่ต้องเลือกใคร ให้เลือกฟังหัวใจตัวเอง แล้ว ให้เชื่อนะคะว่า อย่าไปเสียดาย โอ้ยคนนี้หล่อคนนั้น รวยคนนี้อย่างโน้นอย่างนั้นไม่ต้องนะคะ ไม่ต้อง เพราะผลสุดท้ายแล้ว อนาคตคุณจะไม่มีความสุขแล้ว ถ้าคุณเลือกใครไปแล้ว อนาคตเดี๋ยวคุณก็อยู่กันไม่ยืด เดี๋ยวมันไม่ใช่ไง มันก็คือคนที่ไม่ใช่ไง แล้วมันก็ต้องเลิกรากัน เราก็เสียเวลาเจ็บใจเจ็บ ปวด อกหักนะคะ มันก็จะเสียเวลาเรานะคะ มันก็จะเซไปอีกพักหนึ่งอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องเลือกทั้งสองคนค่ะ น้องเขาจะฟังหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่ารันบอกไปแบบนี้นะคะ ว่าเลือก ตัวเอง ให้เห็นคุณค่าตัวเองว่าคุณไม่จำเป็นนะคะจะต้องไปไล่ล่าความรักจากใครหรือว่าคุณจะต้องไปอยู่กับคนที่คุณไม่ได้รักนะเพราะในโลกนี้นะคะมันมีผู้ชายเยอะแยะมากมายในโลกใบนี้ที่เขานะคะพร้อมจะรักเราแล้วเราสองคนรักกันนะคะคนคนนั้นอ่ะวันหนึ่งคุณจะต้องเจอค่ะยังไงยังไงวันหนึ่งคุณก็ต้องเจอคนที่รักคุณและคุณก็รักเขาให้เชื่อแบบนี้ค่ะอย่าไปตัดสินใจผิดๆแล้วก็ใช้ชีวิตแบบไม่ใช่นะคะแบบไม่มีความสุขถ้าเป็นคุณเลือกใครคะเลือกคนที่เขารักเราหรือเรารักเขาดีถ้าถามรันนะคะรันแนะนำน้องไปแล้วน้องไม่ต้องเลือกใครถ้าตราบใดที่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีความรู้สึกตรงกันแบบรักเราหรือเรารักเขาเนี่ยยังไม่ต้องตัดสินใจเลือกใครนะเลือกตัวเองก่อนนะคะเพราะไม่มีใครมา <laughs> อย่างคนโน้นคนนั้นคนนี้ยุเราโอ๊ยเอาคนนั้นสิเขาอย่างนั้นเอาคนนี้ดีกว่าเขาอย่างนี้ใช่ไหมคนชาวบ้านเขาก็ไม่ได้มาไอ้นี่ปัญหากับเรานะคะฟังคนโน้นคนนี้คนนี้มาว่าเลือกคนที่เขารักเราดีกว่ายังไงเขาก็รักเรายังไงเราก็ไม่ต้องไปเสียใจเจ็บปวดนะคะยังไงเขาก็รักเราเห็นไหมคะแต่ไม่รู้หรอกว่าในใจลึกๆเราเนี่ยเจ็บปวดสิอยู่กับคนที่ไม่รักอ่ะไปนอนกับคนที่ไม่รักอ่ะจะไปอยู่บ้านเดียวกับคนที่ไม่รักอ่ะทั้งชีวิตคุณจะอยู่ได้หรอไม่ได้อยู่ไม่ได้ค่ะยังไงยังไงวันหนึ่งมันต้องมันต้องถ้าคุณไม่ทำใจแบบมาให้รักเขาได้นะยังไงวันยังไงวันหนึ่งคุณก็ต้องอึดอัดจนต้องออกมาอยู่ดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครที่เข้ามาใน YouTube เข้ามาใหม่แล้วก็ยังไม่ได้กด subscribe นะคะกดติดตามนะคะกดติดตามไว้ด้วยแล้วเรามีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวคุณก็จะได้ไม่พลาดนะคะแล้วเจอกันใหม่กันทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ